ใช้น้ำมันเบรกผิด สิ่งที่ตามมาก็คือ ซีลยาง ซีลลูกสูบ พวกนี้จะบวมนะครับ แล้วทำให้อายุการใช้งาน ปั๊มเบรกล่าง ปั๊มบน โดนน้ำมันเบรกเข้าไปเนี่ย วิธีการเบรกก็จะมีปัญหา ทุกอย่างก็จะมีปัญหาทั้งหมด สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Brembo นะครับ เรื่องการใช้น้ำมันเบรก อันนี้หลายๆคนที่เข้าใจผิดมาตลอดเลย แล้วเห็นลูกค้าใช้น้ำมันเบรกผิด ดังนั้นเนี่ยแบบไหนถูกแบบไหนผิด เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ เราพูดของสินค้าของ Brembo นะครับ มาดูว่าตัวนี้เนี่ยจะเห็นราคาก็จะโอเค Brembo นะครับ ดอท ห้าจุดหนึ่ง เป็นขวดสีเอ่อเงินนะครับ หรือสีเทาเนี่ยจุกแดง ตัวนี้เนี่ยมันสำหรับรถยนต์ครับ ไม่ใช่สำหรับมอไซค์ ดังนั้นเวลามอไซค์เอาไปใช้เนี่ยมีปัญหากับซีลยาง บวม แล้วอายุการใช้งานจะน้อยลง และมีปัญหาในการเบรก ทำให้สมรรถนะในการเบรกลดลงนะครับ เพราะว่ามันไปกัดทำให้ยางเสื่อม สภาพ ของ Brembo เนี่ยเขาก็มีไม่งั้นเขาจะแยกออกมาทำไมใช่ไหมครับ ว่าอันเนี้ยคือของมอไซค์ เห็นไหมครับ แล้ว Brembo เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นขวดเล็ก เพราะอะไรทำไมจะต้องเป็นขวดเล็ก ทราบไหมครับทำไมนี้ขวดใหญ่ ขวดใหญ่มันของรถยนต์ Brembo เนี่ยเขาต้องการให้เปิดใช้ทีเดียวเราทิ้งครับ เพราะทุกครั้งที่เปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีความชื้นเข้ามา แล้วเวลาความชื้นกับน้ำมันเบรกเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นศัตรูกันแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเลยต้องเอามาอันเล็กแล้วเปิดทีเดียวใช้หมดแล้วทิ้ง ไม่ต้องเปิดทิ้งเอาไว้ หรือว่ากว่าจะได้ใช้อีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์น้ำมันเบรกมันค่าเสื่อมไปแล้วครับ ตัวนี้เนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยสำหรับ all condition เลย everyday riding ก็คือขี่ได้ทุกวัน ขี่ได้ทุกสภาพนะครับ แล้วก็มันมีอายุการใช้งานเนี่ยมากขนาดไหน ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยบนถนนเนี่ยอายุการใช้งานของเขาเนี่ยที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมว่า สองหมื่นสี่พัน นี่ก็เยอะเกินละ เป็น เป็นผมอ่ะหมื่นกว่า หมื่นห้าพัน ก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วล่ะ หรือไม่ก็ลองเช็คดูยิ่งบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเป็นเมืองสภาพอากาศชื้นนะครับ ลองเช็คดูแล้วกัน อ่า แต่ถามว่า อันเนี้ย หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยถึง สองหมื่นสี่พัน เนี่ย เอ่อ จริงๆเนี่ยมันมี Product อีกอันหนึ่งเป็น Brembo Racing จะใช้ได้แค่อยู่ประมาณ สองพัน กิโลเมตร ถึง สี่พัน กิโลเมตร แค่นั้นเองต้องรีบเปลี่ยน เพราะว่าค่า compressibility ก็จะต่างกันนะครับ ไม่ใช่ว่า Racing จะดีกว่า บนถนนเสมอไป เราใช้งานต่างกัน ใช้รถต่างกัน ดังนั้นต้องคำนึงเสมอว่าเราใช้อยู่บนถนนครับ เพราะว่ามันเป็นค่า compressibility แล้วก็อะไรหลายอย่างที่มันต่างกับสนาม แล้วอายุการใช้งานก็ ยืดยาวกว่า ถ้าเราไปฝืนใช้ค่าความชื้นมันจะขึ้นเร็วมาก แล้วทำให้เบรกไม่อยู่ นั่นแหละคือ เอ่อข้อเสียของ น้ำมันเบรกในในสนามแข่งนะสำหรับแข่ง ทีนี้เนี่ยก็ยังเตือนอยู่ว่า อย่าไปใช้น้ำมันเบรก รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เพราะซีล O-ring ทุกอย่างอุปกรณ์มันจะเสื่อมง่าย ดังนั้นเนี่ยต่อให้ไม่ได้ใช้ของ Brembo เนี่ยไปใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ ต้องคำนึงและรู้ว่ามันเป็นของมอเตอร์ไซค์จริงๆ เราจะได้รู้ว่าคาลิปเปอร์เราชุดระบบเบรกเราเนี่ยการใช้งานเนี่ย อายุมันสมกับสมรรถนะของเขา แล้วก็ความน่าจะเป็นของเขาไม่ใช่ไปเร่งให้มันเอ่อเขาจะตายเร็วขึ้นน่ะไอ้พวกซีลยางต่างๆมันไม่ดีอ่ะตรงนี้ขอฝากไปด้วยแล้วกันโอเคครับขอบคุณครับ